คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมีครับ
ไอเดียหลักไอเดียหลักอ่ะมันมีเท่านี้แต่คือถามต่อได้แล้วก็เดี๋ยวจะ อธิบายเรื่องอื่นต่อคือยังมีเรื่องให้พูดต่อแต่ว่ามันไม่มีรูปแล้วขี้เกียจหารูปไม่ใช่อะไรหรอกแค่นั้นแหละ
มีกูมีกูมีสไลด์คำถามคำถามเกี่ยวกับสโตอิกด้วย
อ่ะอ่ะเอาสไลด์มาก่อนก็ได้เอาคำถามมาก่อนก็ได้
ลูกเพจ ลูกเพจ มีลูกเพจถามมา ไหนกำลังโหลดไปนึง
โอเค เออไปเอามาจากตอนไหนจำไม่ได้เนี่ยว่ามีให้ใส่คำถามด้วย
กู เมื่อกี้เมื่อกี้กูกูกำลังคุยกับกูกูไปแคปหน้าจอแล้วก็ทำใส่ใน PowerPoint
อ่าโอเคเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ทุ่มเทมากทุ่มเทมากรอไปหนึ่งเลยรอรอโหลดไปหนึ่ง
เอา
เออโอเคมาละมาละ
ไหน
เขาบอกว่า สโตอิกจะจัดการความเครียดนะบอกจัดการไม่ได้หรอกครับผมความเครียดเนี่ยมีเพื่อนเป็นควายแดงเต็มเฟซตอนตื่นมาเจอความป่วย ของพวกมันทุกวัน
<laughs>
บางวันตกใจนึกว่าอยู่ท่ามกลางฝูงควายแล้วของมึงเนี่ยใครเป็นสลิ่มแล้วเป็นส้มจะไม่ไม่เข้าใจ แต่ถ้าใครที่เป็นแดงแดกส้มจะเข้าใจดี
<laughs>
ไอ้เหี้ย รู้สึกว่าปัญหามันปัญหามันหนักมากเลยอ่ะ
คำถามมัน เออแต่ว่าเนี่ยคือเนี่ยที่บอกว่ามันยังไม่จบเพราะอย่างนี้คือเพราะเมื่อกี้ เราแค่อธิบาย main idea ของสโตอิกแต่เรายังไม่พูดถึงเรื่องที่เป็นชื่อหัวข้อเลยนึกออกไหมรับมือความเปลี่ยนแปลงกับจัดการความเครียดเนี่ยเนี่ย ทีเนี้ยตอบคำถามนี้ก่อนก็ได้แล้วก็ต่อ
อ่าลองเป็น โอเคโอเค
อ่าทีเนี้ยตอบให้ว่าจัดการได้ทำไม มึงกับกูก็น่าจะสภาพเดียวกันโจ๊กมึงก็มีควายแดงเต็มเต็มเต็มเฟซบุ๊กเฟซลิสเหมือนกันอะ
ในเฟซกูควายแดงเยอะมากอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเซ็งเลย
ใช่ไหม เออนั่นแหละก็จัดการได้สบายสบายทุกวันนี้เราก็ชิวๆใช
ควายแดงก็ควายแดง่ก็ควายแดงก็ชิวๆเงียบๆไม่พูดการเมืองเลยสัตว์ไม่ไม่ไม่ยุ่งเรื่องการเมืองเลย
ไหม เออ เออคือพอมีจังหวะเขาก็จะแซะเป็นทีทีแต่คือนั่นแหละเราก็ไม่ถือกันไงกับเพื่อนกันมันก็ซีเรียสใช่ไหม
ใช่
เออคือแบบ คือเราต้องอย่าลืมนะว่าแบบ เราทะเลาะกันเรื่องการเมืองกับเพื่อนเนี่ยมันไม่ได้อะไรขึ้นมาคือคือ คือบางแม้แต่กับสลิมเนี่ยถ้ามันไม่มาหาเรื่องกูตรงๆเนี่ยกูก็ไม่ได้ไปละลานชีวิตมันนะนึกออกไหมคือแต่สลิมมันชอบมาละลานชาวบ้านไงปัญหาเนี่ยสลิมมันชอบมาละลานชาวบ้านไง
เสียงกระสลิมนี่ ใช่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  ไม่เอาเผยแพร่ลัทธิเลย
คือถ้ามันมาละลานเนี่ย ถ้ามันมาละลานเนี่ยก็ว่าอีกเรื่องนึงแต่สมมติถ้ามันไม่ละลานกูก็ไม่สนใจมันนะคือเพื่อนกูเป็นสลิมบางทีมันก็ นู่นนี่นั่นก็ช่างหัวมันไงเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันไงไม่ต้องสนใจมันก็ได้
โอเคกลับกลับมากลับมาเรื่องนี้เขาบอกว่า ความเครียดมันแก้ไม่ได้เพราะเราเพราะเรามีเพื่อนเป็นควายแดงในเฟซไปหมดเลยแก้ยังไง
ไม่ก็เนี่ย คือเราควบคุมเพื่อนไม่ให้เป็นควายแดงได้ทีนี้ <laughs> เออถูกไหมเราควบคุมเพื่อนไม่ให้เป็นควายแดงได้แล้ว แต่ว่า เราควบคุมคนที่เป็นเพื่อนเราได้ใช่ไหม
ยังไงว่าเราควบคุมเพื่อนให้เป็นควายแดงไม่ได้
สส สมสมมุติถ้าเกิดเอาแบบสุดโต่งก็คือมึงไม่ชอบใครมึงก็ unfriend ให้หมดก็ได้นี่ใช่ไหม
อ่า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 
อ่าแนวทางที่หนึ่ง unfriend ให้หมด แนวทางที่สองก็คือเราต้องมานึกว่าเนี่ย
เออ
เราเกลียดเพื่อนคนนั้นขนาดนั้นเลยเหรือใช่ไหมคำถามที่สองใช่ไหม
เออ
คือคือบางทีเรา
เออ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 
คือ คือคนเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันไม่ได้ต้องเห็นด้วยกันทุกเรื่องอ่ะถูกไหมมันก็
อืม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 
ปกติเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่า
ใช่ใช่มันจะมีเรื่องที่เราไม่ไม่ไม่เหมือน
เรา เราก็ต้องมาคิดว่าเพื่อนคนนี้ของเราเนี่ยเรารักมันแค่ไหน รักพอที่ให้มันเป็น
สำคัญแค่ไหน
เป็นควายแดงต่อไปไหม <laughs> ทีเนี้ยถ้าเราเราตอบว่าใช่เราก็เอามันไว้พอเราเอามันไว้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นเราไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้เหมือนกับที่
<laughs> เออ
ในใจเขาอ่ะเขาก็อยากคือสมมติถ้ามองในมุมของแต่ละฝ่ายเนี่ยใจเขาใจเราเนี่ยเพื่อนเราที่เป็นควายแดงมันก็จะต้องอยากให้เราซึ่งเป็นเพื่อนมันเห็นด้วยกับมันถูกไหมเหมือนที่เราอยากให้มันเห็นด้วยกับเราใช่ไหม
อ่าอ่า เข้าใจเข้าใจใช่ใช่ใช่
มันก็เหมือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแต่มันไม่เห็นด้วยกันไงเราก็แค่ไม่ต้องไปยุ่ง มันเรื่องนั้นเพราะเราเห็นไม่ตรงกันก็เท่านั้นเองคือเพราะว่า
ช่างแม่งช่างแม่ง ช่างแม่งไป
เพราะว่า เพื่อนเนี่ยมันจะไม่เหมือนคนแปลกหน้าในอินเทอร์เน็ตคนแปลกหน้าอินเทอร์เน็ตมึงจะด่าแม่ยังไงมันก็ได้เพราะมันไม่รู้ใครมึงจะนั่นแหละแต่จริงๆนี่ก็ออกออกออก
ใช่ เอาอวตารเอาอวตารไปด่าแม่มันก็ได้
ออก ออกนอกแนวทางสโตอิกนะเพราะไม่ยุติธรรมไปเถียงกับชาวบ้านทำไมไปไปไปตีชาวบ้านโดยไม่มีเหตุผลทำไมไม่รู้แต่ว่านั่นแหละแต่สมมติเอาในแง่แบบทั่วไปอ่ะก็คือก็มันใช่ไหมล่ะคือคนแปลกหน้าในเน็ตเนี่ยมึงจะทำยังไงกับมันก็ได้แต่ถ้ากับเพื่อนเนี่ยมึงก็ต้อง เราเราก็ต้อง ยอมรับความจริงอะว่ามันเป็นอย่างนั้นเรา เปลี่ยนมันไม่ได้ใช่ไหม
จะคอมเมนต์นะจะจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยต้องระวังระวังด้วยใช่ไหมเพื่อนกัน
เออเออ
อืมอ๋อมีคอมเมนต์มีคอมเมนต์มีคอมเมนต์ เขาบอกว่า <coughs> แอดว่ารัฐบาลนี้ล่มไอ้รัฐบาลนี้ล่มล่มมาเนี่ยแขกกรรมการเนี่ยจะจัดการความเครียดยังไง จะรู้ไหมเนี่ย
อุ้ยพี่แขกเขาจะ พี่แขกเขาจัดการความเครียดดีมากเลยนะเห็นไหมตั้งแต่ไปอยู่เกาะนู่นนี่นั่นพี่แขกแกอารมณ์ดีเห็นไหมเก่งไม่ต้องเป็นห่วงแกเนี่ยเรื่องจัดการความเครียดพี่แขกเนี่ย
พี่แขกไม่แคร์เลยพี่แขกไม่แคร์
เออพี่แขกนี่เป็น เป็นสายสโตอิกที่แท้จริงเห็นไหมปล่อยวางแต่จริงๆก็ไม่เชิงเราไปไปตีกับไปจอนอยู่มันก่อน
ปล่อยวางเก่งนะ โอเคต่อไปต่อไปคอมเมนต์ต่อไป
เออ
คุณความกราหนบอกว่ามีเพื่อนเป็นควายแดงวิธีแกล้งคือข้ามแตกในเดี๋ยวได้ควายแดงเพิ่มครับ
เออ
ต่อไปอะไรคุณพัฒนาพัฒนาโต บอกว่า มันโพสต์การเมืองตามปกตินั่นแหละแต่มันซ่อนมึงเฉยๆ
เออเราก็ทำแบบเดียวกันก็ได้ไงเราก็ซ่อนมันก็ได้นึกออกไหมแค่นั้นเอง
เออไม่ได้ ใช่แล้ว เออใช่แล้วก็ซ่อนมึงเหมือนกันไงเออใช่ใช่ใช่
เออเพราะว่า คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องตระหนักก็คือเราไม่ได้ต้องรับรู้ความเป็นไปของคนอีกคนหนึ่งตลอดเวลานะคือ
เออว่ะไม่ต้องไปรับรู้
คือมันเหมือนกับว่ามันเป็น มันมันเหมือนเป็นบั๊กของของชีวิตยุคอินเทอร์เน็ตอะแบบว่าคนนึกว่าเราต้องรู้เรื่องอะไรสักอย่างตลอดเวลาแต่จริงไม่ไม่เราไม่ต้องรู้ก็ได้
เออ อ่าจะบอกว่าจะบอกว่าระบบเฟซระบบ
เออคน
Facebook มันมีอันนึงที่ที่กูมีที่กูมีประโยชน์นะคือการไปตั้งสถานะ ห่างกันสักพัก คือไปตั้ง
<laughs>
มันชื่ออย่างนี้มันชื่ออย่างนี้เลยคือมึงมึงมึงไม่อยากเห็น
เออเออเห็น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 
มึงไม่อยากเห็นโพสต์ใครสักสักเดือนหนึ่งอ่ะมึงตั้งกับมันว่าห่างกันสักพักจะไม่เห็นโพสต์มันหนึ่งเดือน
เคยเห็นอยู่
แต่ไม่รู้ว่ามันเห็นพวกเราหรือเปล่านะแต่คือเราจะไม่เห็นมันหนึ่งเดือน
อืมอืม อืม
เออ อารมณ์ unfollow อ่ะเออโอเคต่อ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 
โอเค อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ได้ได้ ดูบุหรี่ก่อน ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับผม